ว่าเพลนแลนสไลด์สักล่สุดไม่นะลายไว้กว่าเดิมชาวสวนรค์ชาวนาชาวไรบอกใช้แล้วถูกใจดอกคนใหญ่เลือกเกินพี่น้องไทยช่วยกับใช้อิปซีพี่น้อง สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรย่งยืนมาติดตามผลการทำงานของ3เกลือเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานโอริโกแซคไครใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้เรายังคงมาดูแลครับพี่น้องอยู่ที่หมู่5บ้านชำม,ม่วงตำบลชำาอำเภอการทาลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนักการเกษตรท่านนี้ครับปลูกสวนทุเรียนในอดีตนั้นคันปลูกสวนทุเรียนผสมกับเงาะ ทุเรียนก็มีอายุ2 0กว่าปีนะครับมีบางต้นก็30ปีนะครับแล้วก็มี7ปีด้วยท่านบอกว่าปลูกรวมกับเงาะปรากฏว่าเงาะชอบน้ําทุเรียนตอนออกดอกไม่ชอบน้ําเลยตัดเงาะทิ้งเหลือแต่ทุเรียนล้วนๆท่านบอกว่าทําแล้วก็เรียกว่าได้ผลผลิตกระท่อนกระแทน่นแต่พอมาเจอเวอร์แพนนั้นนะครับสามเกลอตอนไปปลายปี66ปรากฏว่าก็ยังได้ผลผล,ผลิตมาถึง1,800กิโลทีเดียวนะครับและที่สําคัญครับปีถัดมาก็ใช้มาโดยตลอดไปปี6 7ปรากฏว่าไปกระทบแรง ได้มา600กิโลแต่เป็น600กิโลที่เจ้าอื่นเขาไม่มีนะครับก็หมายความว่า3เกลแอวแพนช่วยประครับประคองมาถึง600กิโลที่สำคัญครับปีนี้เข้าเดือนพฤศจิกาท่านบอกว่าปีนี้มีแค่นี้มี20ปี7ปีเขาบอกว่าเขาจะทำให้ได้เป็นอย่างไรนั้นมาพบกับเจ้าของสวนครับสวัสดีครับ คุณพี่ครับเจ้าของสวนแห่งนี้ช่วยบอกชื่อเสียงเรียงนามได้ครับสวัสดีครับผมแปะวัฒนชัยเทียนทองครับบ้านชม่วงหมู่ห้าครับผมพี่แปรครับช่วยเล่ารายละเอียดทั้งนิดหนึ่งนะครับว่าสวนแห่งนี้ทําไมมันแตกต่างกันทั้งเรื่องของอายุทุเรียนแตกต่างถึงการดูแลรักษาแตกต่างถึงวิธีการที่ว่าทําไมปลูกไม่เป็นแถวเป็นแนวช่วยชี้แจงหน่อยเถะครับแต่ก่อนนะครับปลูกทุเรียนเนี่ยจะปลูกผสมกับเงาะนะครับปลูกไปเรื่อยๆมา ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วพอทำไปเงาะมันไม่ชอบน้ำก็เลยตัดออกพอทุเรียนเนี่ยว่าช่วงดอกเนี่ยมันให้น้ำไม่เหมือนกันก็เลยตัดสินใจราคาทุเรียนดีกว่าก็เลยปลูกทุเรียนครับผมตัดเงาะทิ้งซะถือว่าเงาะก็มาขัดขวางเรื่องของไรายได้ของเราถูกไหมครับครับแล้วก็ดูแลกันแตกต่างกันมาอยู่ด้วยกันก็ทําให้เกิดความรู้สึกว่าเราเนี่ยต้องใช้นูน่นใช้นี่นะครับ,รบนะหลากหลายปัญหาเข้ามาตอนนี้ทุเรียนของเราเนี่ยครับอายุ20ปีนี่มันมีกี่ต้นครับเนี่ยยีปีนี้มีอยู่11ต้นครับผมแล้วก็7จ ปีลครับมีอยู่9ต้นครับอ๋อครับผมเปีมีอยู่9ต้นนะครับก็หมายความว่ามันแตกต่างกันด้วยอายุแล้วเราดูแลยังไงครับตอนแรกๆอะ่ะทีแรกเราก็ใช้เวอร์แพนนีครับฉีดทุก7วันตอนนั้นได้ผลผลิตเท่าไหร่ครับ ครั้งแรกนะครับเริ่มมาจากพันแปดเหลือหกร้อยกิโลครับจากพันแปดมาหกร้อยกิโลเรื่องเรื่องอะไรครับในเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีอย่างนี้ปัญหาอากาศครับร้อนร้อนมากครับร้อนกระทบแรงครับกระทบแรงครับครับแต่ละสวนอื่นก็เป็นยังไงบ้างครับสวนอื่นนี้แทบจะไม่ได้เลยครับหลายสวนครับผลผลิตตกต่ํามากครับช่วงนั้นแต่ว่าทุกอย่างของเรายังช่วยประคับประคองใช่ครับอาจารย์พี่แป๊กคิดว่ายังไงเรื่องนี้ฮะที่ดูจากการดูแลของต้นไม้แล้ว ดีมากครับผม,มครับเรามาใช้สามเกลือนวัตก,กรรมใหม่หรือที่ว่าสูตรใหม่เนี่ยต่อจากไหนเวลาไหนครับประมาณช่วงพฤศจิกาีนครับคือเป็นการแนะนำจากของพี่อวบเริ่มสะสมอาหารครับก็เลยเอามาฉีดเรื่อยๆครับทุก7วัน ตัวนวัตรกรรมใหม่นะใช่คร<อ>ับอแล้วเราใช้อัตราส่วนยังไงครับใช้สะสมอาหารนี่คือใช้เวอร์แพนนี่สิบช้อนครับแต่ก่อนเนี่ยของไคโดซานเนี่ยจะเป็นสูตรน้ําพอปรับมาเป็นผงก็ใช้1ช้อนต่อน้ํา100ลิตรครับผม๋อก็ถือว่ามีการปรับใช่พอตอนนี้ของเราเป็นสูตรออริแกนเมอร์ถูกไหมครับผมเป็นชนิดผงแล้วตอนนั้นพอเราพ่นไปสักกี่ครั้งเราถึงเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงครับในต้นทุเรียนของเราตั้งแต่ก่อนที่จะปีตาปูตาป่าครับเราเริ่มเห็นผลว่ามันพัฒนา ขึ้นเร็วมากครับอาจารย์เขาว่าพัฒนาเร็วคือเราดูยังไงครับถึงเรียกว่าพัฒนาเร็วจากการขยับมาตะปูตะปาเริ่มมาเป็นดอกเนี่ยคือใช้เวลาระยะถึงไม่เกิน10วัน,นครับแล้วก็ดอกมันเพิ่มขึ้นมากครับนี่ก็หมายความว่าทุเรียน20ปีที่เรามีอยู่11ต้นนี่ถูกไหมครับครับแล้วก็ทุเรียน7ปีที่เรามีอยู่9ต้นเนี่ยพ้นความแตกต่างถูกไหมครับใช่ครับเราพ่นยังไงที่มันเห็นความแตกต่างตรงนั้นครับช่วงแรกๆนี่คือจะสะสมอาหารทางใบ <c oughs> ก็คือจะพ่นทางใบแต่พอช่วงนี้ก็คือจะพ่นใต้ท้อองงิ่่ยยาเดีวครับ ต้นโตล้วก็พ่นใต้ท้องกิ่งเหมือนกันใช่ครับต้นเล็กก็พ่นใต้ท้องกิ่งใช่ครับพอเราเห็นความเปลี่ยนแปลงว่าแค่10วันก็เห็นมีดอกฟูขึ้นมาแล้วถูกไหมครับแล้วขนาดเนี้ยมันทุกต้นไหมไอ้ต้น20ปีที่ว่า11ต้นเนี่ยและไอ้ต้น7ปีอีก9ต้นเนี่ย แตกต่างกันยังไงที่ดูตั้งแต่ต้นแต่ละต้นเนี่ยคือ20กับเจต้นนี่คือหนึ่งรเปอร์ซนที่ออกครับออกทุกต้นครับออกทุกต้นเลยใช่ไหมครับเนี่ยออกทุกต้นเลยครับโอ้โหแล้วบางต้นเนี่ยเรามองว่าถ้าปีนี้จากที่เจอประสบปัญหาภัยแล้งอ่ะแล้วก็ที่ปีนี้เราคาดการณ์ยังไงเนี่ยถ้าเอาเ็ปีก่อนเคยออกมาแล้วถูกไหมครับปีนี้ถือว่าเป็นครั้งที่2ของเขาใช่ครับถ้าเขาจะออกครั้งเนี่ยเราจะเอาไว้กี่ลูกกี่ผลต่อต้นถ้าถ้าปีช่วงนี้คือเคยออกมาแล้วเคยได้ ประสบการณ์น่าจะนไม่ต่ำกว่าต้นละ20ลูกครับต้น20สลูกได้ครับและต้น20ปีแะไรครับต้น20ปีเนี่ยประสบการณ์เคยอยู่ที่60น่าจะร้อยครับต้นละร้อยได้ครับนี่เคยได้60ลูกไหมหครับ60ครับแลวลักษณะผลน้ําหนักมันเป็นยังไงครับลักษณะผลน้ําหนักนี้คือจะเป็นรูปทรงกลมห้าพูขึ้นครับน้ําหนักแต่ละลูกกี่กิโลครับขั้นต่านี่คือจะอยู่3 3กว่ากว่าไม่เกิน4 5ห้าโลครับโอ้ยก็ถือว่าน้ําหนักถ้าเขาเรียกว่าส่งออกก็เรียกว่าลงกล่องใช่ถูกกมมัยครบ็เเหาะล แล้วกลิ่นสีมัน่ะครับตอนในอดีตน่ะที่เราเคยใช้คู่หูสามเกลอือขับกลิ่นมันเป็นยังไงตอนนั้นคือสีกับกลิ่นก็คือพอเราใช้เนี่ยสีมันจะเป็นสีคล้ายๆสีทองขึ้นเนื้อเนื้อจะเป็นสีทองขึ้นเหลืองขึ้นน้ําจะ เป็นสีเขียวออกเขียวๆครับคือสมบูรณ์ครับดูดูที่ต้นแล้วก็ดูที่ลูกเนี่ยจะสมบูรณ์โอ้เปลือกหนามเรียกว่าหนามหยีแล้วรสชาติล่รครับรสชาตินี่คือรสชาติดีขึ้นมาครับผมกินน้อยกินก็คือกินของทุเรียนที่ตอนสุกเนี่ยคือจะน้อยแล้วก็ละมุนล,ลิ้นครับผมแน่ทุเรียนหมอนทองครับใช้คําว่าทั้งกลิ่นทั้งเนื้อละมุนล,ลิน้นแล้วก็ทําให้มีความสุขว่าตรงตามกับที่เราต้องการหรือว่าที่เรียกว่าทุเรียนภูเขาไฟไหมครับตรงตามมากเลยครับโ,โดนใจมากเลยครับเนื่องจากว่าสูตรรโออลิกเมขงคาับ แพนอะมิโน,โนเนี่ยเวลาผสมกันเนี่ยมันละลายง่ายไหมตอนนั้นจะเป็นผงสีดำๆดำตัวน,นี้จะเป็นผงสีทองพอลงน้ำครับละลายน้ําดีมากครับอาจารย์เะครับใช่ครับแล้วเราได้ผสมพวกสารอื่นๆไหมพวกยาฆ่ามแมลงหรืออะไรต่างๆใช้ร่วมกันได้เลยครับผมนะฮะใช่ครับเอาละครับ ก็หมายความว่าในสูตร3ามเกลือเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่นี่ถูกไหมครับโดยเฉพาะคู่หูนะครับที่เป็นนวัตกรรมใหม่เนี่ยสามารถรวมกับสารอื่นๆได้ได้ครับอาจารย์อันนี้ก็หมายความว่าเราก็ต้องประหยัดแรงงานขึ้นสิใช่ครับเพราะครั้งเดียวได้ครบถ้วนหมดเลยไม่ต้องแยกกันพ่นไม่ต้องแยกกันทําแล้วสารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินตาหญิงเกษตรนี่ก็ใช้ร่วมด้วยใช่ไหมใช่ครับใช้บารุงใบครับใช้ช่วงทาใบครับช่วงทาใบครับผมก็ใช้มาโดยตลอดบางอันถ้าทําใบเมื่อไหร่ก็ใช้ใช้ตลอดใช้ตลอด โอ้เอาละครับเพื่อความมั่นใจของพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศไทยโดยเฉพาะพี่น้องในจังหวัดศรีสะเกดผู้ที่ทําทุเรียนนะครับภูเขาไฟช่วยบอกเขาที่ถึง้ว่าหลายท่านลังเลลังใจกําลังคิดว่าจะใช้อะไรดีนะครับแล้วก็มันกระทบแรงมันช่วยประละครยังไงช่วยบอกพี่น้องเลยครับคือมั่นใจได้ครับทุยลองต้นไม้จะตอบโจทย์เราเองครับว่าต้นไม้จะสมบูรณ์ขึ้นลูกได้เยอะขึ้นมั่นใจเลยว่าลูกไม่ล่วงแน่นอนครับประสิทธิภาพของเวอร์แพนและไคโตซานครับผมสูตรใหม่ครับผมท่านนี้คืลบครับ การขีดเส้นใต้ของความรู้สึกของการเกษตรนั้น,นะครับทุกคนครับไม่ว่าจะสวนเล็กสวนใหญ่ถ้าท่านได้ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารอันเป็นเครื่องมือสําคัญในการที่ทุกท่านจะได้มีโอกาสนะครับมีเงินมีทองใช้อย่างสมบูรณ์ปลดหนี้ปลดสินแล้วก็ต้องถือว่าผลิตภัณฑ์ที่มาดูแลบํารุงรักษาต้องถือว่ามีความสําคัญอย่างยิ่ง3กลยวแพนนวัตกรรมใหม่จะตอบทุกโจทย์ทุกปัญหาของท่านครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเมื่อของดีอย่างนี้เกษตรกรทุกคนครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทย ของดีอย่างนี้เมื่อมีขึ้นมาของเทียมเรียนแบบก็ตามมาทันทีครับขอเถอะครับอย่าได้ทำร้ายเกษตรกรไทยเลยนะครับเพราะเขานั้นก็มีหนี้มีสินมีครอบครัวที่ต้องดูแลนะครับที่สําคัญครับเขาก็ยังอยากมีความสุขกับการทําการเกษตรอยู่ดีนะครับวันนี้มิเตอร์เกษตรยั่งยืนก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ที่ได้ให้ความกระจ่างด้าน3าเกลือเวอร์เพนนนวัตกรรมใหม่เพราะเขาลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้างเราทั้งสองขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันกับความสุขยั่งยืนครับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ สามเกลอแฮนสูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้างเย้